สวัสดีค่ะอยู่กับ YinFinFood นะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะหยินจะอยู่ที่งานโอท็อปของดีชายแดนใต้ค่ะทุกคนงานนะคะ เริ่มจากวันที่ 3 ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ค่ะ จัดที่ลานทุ่งศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะพาไปทานขนมอร่อยอร่อยเป็นของดีจากจังหวัดสงขลาค่ะ ทุกคนค่ะตามมาเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนที่จะตามไปนะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ มาเลยจ้าเดี๋ยวพาไปดูขนมพร้อมๆกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านโชปังยากิใช่ไหมคะ สวัสดีจ้า อันนี้เป็นขนมของดีจากจังหวัดสงขลานะคะ มาไกลมากเลย อันนี้เป็นขนมเกี่ยวกับอะไรคะพี่ ขนมญี่ปุ่นนะคะ ชื่อว่าขนมอะไรนะที่เขาเรียก โอปันนะคะ โอปันยากิค่ะ ทุกคนเป็นขนมที่ทำจากแป้งนะคะ แล้วก็มี
ไส้
ไส้
ไส้ครีมช็อกโกแลต
มีหลากหลายไส้มากๆเลยนะคะ
เผือกแล้วก็ถั่วแดงแล้วก็สตรอเบอรี่
คัสตาร์ดช็อกโกแลตถั่วแดงเผือกมันม่วงแล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ
ใช่ครับ
ย่างกับเตาญี่ปุ่นใช่ไหมคะพี่อันนี้เขาเรียกค่ะโหทุกคนแป้งเนียนมากแล้วแบบน่ารักตะมูตะมีมากค่ะ นี่ย่างออกมาแล้วเขาเรียกย่างใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> ย่างออกมาแล้วก็จะเป็นกลมๆแบบนี้ เห็นว่า มีเป็นปลาด้วยคืออะไรคะ
ปลาไทยากิครับ
แบบเดียวกันไหม
แป้งคนละอย่างนะแป้งคนละแป้งกัน
อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าโอปันยากิแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีขนมไทยากินะคะ
ใช่ ขนมปลาเป็น
เดี๋ยวตามมาดูตรงนี้ค่ะ
ใช่ค่ะแป้งมันอยู่ด้านนอกด้วย ไม่ได้ไปเอา
นี่เราจะถ่ายให้ทุกคนดูวิธีการทำขนมโอปันยากินะคะ
แล้วจะเป็นถั่วทองนะครับ
อันนี้เป็นไส้อะไรคะพี่
ไส้ถั่วเหลืองครับ
อ๋อไส้ถั่วเหลือง
อันนี้จะเป็น
เขามีปั๊มโลโก้ร้านด้วยนะคะทุกคนค่ะ พี่จ๋า ที่มาขายในงานของดีภาคใต้เนี่ยเป็นปีที่เท่าไหร่แล้วจ๊ะ
อันนี้ผมอยู่ในทีมงานจัดงานด้วยครับ
ค่ะ
จะเวียนไป
เป็นกรรมการใช่ไหมอันนี้งานนี้เนี่ยเขาจัดกี่ปีแล้วคะ
จัดมาประมาณเกือบ 7-8 ปีแล้วครับ
มาทุกปีเลยหรือเปล่า
ในทีมนี้นะครับ
มาอะไรนะ
จะเวนแต่ละภาคไปครับตอนนี้จะไปโซนอีสานก่อนหน้าจะไปหนองคายแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
อุดรแล้วก็ไปร้อยเอ็ด
และอุดรนี่พี่มาขายกี่ปีละ
ครั้งนี้ครั้งที่สอง
อ๋อ ร้านนี้นะคะเชอปังยากิเนี่ยมาขายที่งานโอท็อป อุดรของเราเนี่ย2 ครั้งแล้วนะคะทุกคนค่ะ ยอดขายเป็นยังไงบ้างจ้าพี่เป็นที่น่าพอใจไหม
โอเคเลยครับ ดีมาก
วันหนึ่งเนี่ยใช้แป้ง เยอะไหมคะกี่โลคะ
วันนี้ประมาณ10 กิโลได้ครับ
วันนี้10 กิโลนะนี่ใกล้หมดหรือยังจ๊ะนี่
ได้แล้วครับ
ใกล้หมดแล้วนะคะทุกคนค่ะตอนนี้ประมาณ1 ทุ่มเนาะพอใกล้จะหมดแล้วนะคะ อันไหนไส้ไหนขายดีจ๊ะพี่
จะเป็นมันม่วงถั่วแดง
มันม่วงแล้วก็ถั่วแดงจะขายดีนะทุกคน
ถ้าเด็กๆก็ไป สตรอเบอรี่แล้วก็ จะเป็นเด็กๆเลย
เอาเป็นว่าขายดีทุกหน้าเลย นี่นอกจากจะมี6 หน้าแล้วยังมีมาเพิ่มอีกก็คือถั่วเหลืองแล้วก็ชาเขียวนะคะที่
ภาษา
นี่นะคะเราจะพาทุกคนมาดูอีกขนมอย่างหนึ่งที่ร้านขายนะคะก็คือขนมไทยากินะคะทุกคน อันนี้ใช้แป้งคนละอย่างกับ อะไรนะโอปันยากิใช่ไหมคะแล้วข้างในมีไส้ไหมคะพี่
ไม่ได้มีไส้ครับ
ไส้เดียวกันปะคะ
ขนม
แต่มันจะต่างกันที่แป้งเนาะ
หมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวใส่ถุงก็ได้ใส่ถุง
กับ ต่างกันที่แป้งแล้วก็รูปทรงนะคะอันนี้จะเป็นนิ่มๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะหนาหนาหน่อยแล้วก็นิ่ม
อันนี้จะกรอบหรือเปล่าคะ
อันนี้จะแป้งจะชุ่มแต่ว่ากรอบๆจะกรอบๆค่ะ
กรอบนอกนุ่มในหรือเปล่าอ๋อ
ใช่ประมาณนั้นค่ะเอาเลยลูกเอาฟรีให้น้อง
อุ้ยคุณป้าให้ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญ โอ้โหไทยากิน่าจะขายดีเนาะหมดแล้วค่ะทุกคนค่ะ อันนี้อยากสอบถามราคานะคะ
ค่ะอันนี้
ชิ้นหนึ่งเนี่ย
25 บาทค่ะ
ขาย25 บาทนะคะ
ถ้าเป็นขนมปลาก็ 3ชิ้น 50
ถ้าเป็นขนมปลาไทยากิขาย3ชิ้น50 บาท โอ้ นี่ยังไม่ถึงเวลาปิดงานเลยใกล้จะหมดแล้วทุกคนรีบมานะคะ อันนี้เปิดตั้งแต่10 โมงเช้าหรือเปล่าคะทุกร้านจะต้องเปิด10
ใช่ครับ
โมงหรือเปล่า ที่งานของดีชายแดนใต้นะคะ งานเริ่มตั้งแต่10 โมงเช้าไปจนถึง3 ทุ่มค่ะทุกคน แต่ถ้าต้องรีบมาหน่อยเพราะว่ามันขายดีเนาะอาจจะหมดก่อนเวลานะคะ <laughs> อันนี้เตรียมของมาตั้งแต่
ค่ะ
บ้านเลยทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะค่ะตื่นด้วยตี 4อะค่ะทำแป้ง
ทำสดๆทุกวันเลยเนาะแล้วมี วัสดุอะไรนะ
อ่าเป็นพวกแป้งพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เตรียมมาเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำ ที่บ้านที่เราทำอะค่ะ แล้วก็ทำความหัวรุ่งอะค่ะ
ฝากด้วยนะคะเป็นอีกหนึ่งร้านขนมที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะร้านจะอยู่ที่ล็อก ไอหรือไอใช่ไหมคะ ล็อกไอ12นะคะทุกคนร้านนี้ชื่อว่าร้านเชอปังยากิเป็นร้านที่ขายขนมญี่ปุ่นเนาะชื่อว่าขนมโอปันยากิแล้วก็ไทยากินะคะใครอยากมาชิมขนมก็มาได้เลยเปิดจนถึงวันที่12 กุมภาพันธ์จ้า โอเคค่ะขายดีๆนะคะขอบคุณค่ะ เอาคัสตาร์ด นี่ถั่วนี้ เอานี่เหรอสตรอเบอรี่อันนี้สตรอเบอรี่อันนี้ช็อกโกแลตหนูเอาไหน เอาไหนชี้ ค่ะ งั้นเอาเป็นถั่วทองแล้วกันค่ะ นี่นะคะเราอุดหนุนมาทั้งสองอย่างเลยไอเป็นขนมโอปันยากิแล้วก็ไทยากินะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะอันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่เราได้ กินขนมอันนี้นะคะ อ๋ออันนี้โอปันยากิข้างนอกก็จะเป็นนิ่มๆนะคะทุกคนไส้ในก็จะนิ่มเหมือนกันค่ะอันนี้เราเลือกไส้ถั่วทองมานะคะน่าจะทำจากถั่วเหลืองนะทุกคน หอมมากเลยแป้งอ่ะ แล้วก็ไส้ข้างในไม่หวานมากนะคะมันนุ่มมากอร่อยค่ะ นี่อยากให้ทุกคนมาลองนะมันอร่อย เป็นขนมทานเล่นนะคะ อันนี้ ต่อไปเป็นขนมไทยากิค่ะทุกคนอันนี้คุณพี่เจ้าของร้านนะคะใจดีแถมมาให้เรานะอันนี้เป็นขนมลูกปลานะคะ ก็คล้ายๆกันนะแป้งข้างนอกก็จะนิ่มๆแต่ว่าจะกรอบกว่านิดนึงนะคะ ข้างในอันนี้เป็นไส้มันม่วงค่ะ อันนี้เขาใช้ไส้เดียวกันนะ มันจะหอมคนละแบบนะคะ อันนี้จะออกหวานกว่าแต่ว่า โอปันยากิเนี่ยจะหอมแป้ง หอมหอมหอมคนละแบบอร่อยทั้งสองอย่างเลยค่ะเอาเป็นว่ามาอุดหนุนนะคะแล้วก็ซื้อไปลองทานดูนะอร่อยจริงๆ confirm อีกร้านจ้า